สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าเป็นคลิปหลักหน่วยนะครับเป็นคลิปหลักหน่วยบนนะครับคลิปนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ได้ขอนะครับให้อธิบายที่มาของสูตรให้นะครับก็บางท่านก็อาจจะเข้าใจบางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ บาย khitlenlen ก็มาขออนุญาตอธิบายในคลิปในนี้เลยแล้วกันนะครับใน YouTube นะครับเผื่อท่านสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับ อชอบรักในการคำนวณก็จะได้ได้ลองฝึกหัดทำแล้วก็ได้ตรวจช่วยกันตรวจสอบนะครับอ่ะ เลขนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับให้ที่นะครับหนึ่งมีนาคมนะครับให้ที่สามนะครับเท่ากับสี่ศูนย์สามนะครับก็เข้าสามที่หลักหน่วยนะครับเดินไม่เยอะครับเดินแค่งวดที่แปดแล้วนะครับเดินงวดที่แปดเป็นเลขสามตัวมาตัวนะครับ อ่ะดังนั้นก็เข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับที่มานะครับเรามาดูที่มาของเลขก่อนที่จะรู้จักที่มานะครับก็รู้จักสูตรก่อนละกันนะครับสูตรนะครับมีค่าเทียบนะครับ ก็คือเพิ่มแต้มนะครับค่าที่ได้นะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็บวกอีกเจ็ดก็เป็นเพิ่มแต้มเจ็ดนะครับ อ่าเป็นเพิ่มแต้มเข้าไปนะครับ เป็นค่าเทียบนะครับตัวนี้เป็นค่าเทียบ นะครับก็ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดก็เขียนไล่เลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงเก้านะครับแล้วก็ ก็เป็นเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็อีกเจ็ดแต้มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับไล่ไปเรื่อยค่าเทียบสามตัวมาตัวนะครับคำนวณได้อะไรก็เอาค่าเทียบมาวางไว้นะครับ ที่มาของสูตรนะครับ ที่มาของสูตรก็อย่างที่จั่วหัวกระดาษไว้นะครับว่าที่มาของสูตรก็คือนะครับเดิมทีเป็น เด่นบนชอบมาหลักร้อยสูตรหนึ่งครับเด่นบนชอบมาหลักร้อยสูตรหนึ่งนั่นแหละครับที่มาของสูตรนะครับเพียงแต่ว่า สูตรนะครับเริ่มเดินเข้าหลักหน่วยด้วยนะครับถ้าแปลงค่าแล้วนะครับก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็คือนะครับ ก่อนหนึ่งงวดนะครับสูตรใช้ก่อนหนึ่งงวดนะครับนับไปก่อนถอยหลังไปหนึ่งงวดนะครับ สิบทับสองบวกหนึ่งทับสอง บวกร้อยทับสามแล้วก็สิบทับสามนะครับใช้แต้มรวมนะครับใช้แต้มรวมนะครับ ใช้แต้มรวมได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ใช้แต้มรวมได้ค่าเท่าไหร่บวกด้วยนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับอ่าบวกด้วยศูนย์ หนึ่ง เจ็ดอ่านะครับ อันนี้ที่มาของสูตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่มาของสูตรกันนะครับใบ khitlenlen ลอกไว้ให้แล้วนะครับ ลอกไว้ให้แล้วนะครับ อ่าเริ่มต้นกันเลยนะครับ ที่มาของสูตรนะครับ อ่า ก็ก่อนหนึ่งงวดนะครับสูตรเริ่มเข้าตั้งแต่งวดสามแปดสามนะครับเข้าตั้งแต่สามแปดสามก่อนหนึ่งงวดนะครับไม่ได้เอางวดนี้มาคิดนะครับก็ต้องเอางวดนี้มาคิดนะครับ อ่า สิบทับสองนะครับคืออะไรก็คือตัวนี้ครับสิบทับสอง นะครับหนึ่งทับสองก็คือครั้งที่สองนะครับ อ่าอันนี้ อ่าคอหนึ่งนะครับ คอสองนะครับอ่า คอสาม คอสี่นะครับอ่า ส่วนอันนี้ก็คือหลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับหลักสิบก็คือสิบหลักร้อยก็คือหนึ่งร้อยนะครับร้อยสิบหน่วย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 นะครับอ่ะมาไล่กันดูครับ ว่าเป็นยังไง งวดนะครับ เริ่มเดินตั้งแต่งวดสามแปดสามนะครับก็ต้องเอาย้อนหลังหนึ่งงวดมาคิดนะครับย้อนหลังหนึ่งงวดมาคิดก็คือ งวดนี้นะครับมาคิดนะครับแต้มรวมก็นับเลยครับกล่องนี้ครับ เขียนตามผมนะครับท่านท่านต้องใช้คู่มือเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่คำนวณนะครับท่านไป search เอาตามเน็ตก็ไม่ตรงกันก็จะมามาโกรธมาโทษกันนะครับก็ขอขอขออนุญาตขอบคุณท่านสถิติ เจ้าของสถิติข้อมูลนะครับใช้ข้อมือคู่มือให้เหมือนกันนะครับ ก็ขออนุญาตขอขอบคุณท่านนะครับท่านเจ้าของสถิติข้อมูลนะครับก็เราก็ต้องมีคู่มือที่เหมือนกันนะครับเราถึงจะทำอะไรเหมือนกันได้นะครับคู่มือไม่เหมือนกันก็คำนวณได้ไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งไม่ตรงกันนะครับอ่ะ แปดสามเป็นอ่าแปดห้าเป็นสามนะครับสามบวกศูนย์ได้สามอ่าสามเราสามบวกนี้ได้หกนะครับก็ค่าที่ได้นะครับก็คือ นะครับ เอาบวกกันนะครับในกล่องแปดบวกห้านะครับแปดบวกห้าเป็นสามนะครับสิบสามก็คือเอาแค่หลักหลักหน่วยนะครับคุยทีเดียวนะครับเอาแค่หลักหน่วย บวกศูนย์บวกสามนะครับก็ได้เท่ากับหกครับผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ หกอ่า หกก็เอาหกมามาคิดครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ ก็หกนะครับหกเท่ากับนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ขอรออ่า อ่าหกนะครับเมื่อสักครู่เราทำค่าเทียบไว้แล้วนะครับ อ่าเราทำค่าเทียบแล้วก็ก็หกก็เท่ากับ หก เจ็ด สามนะครับอ่าหกก็เท่าหกเจ็ดสาม ค่าเทียบเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับหก หกเท่ากับหกเจ็ดสามนะครับ เลขที่ออกนะครับ สามแปดสามนะครับก็เข้าสามนะครับตัวนี้ อ่าโอเคนะครับเข้าสามหลักหน่วยก็งวดที่หนึ่งนะครับ อ่าโทษทีครับงวดที่หนึ่งนะครับเข้าสามนะครับอ่างวดถัดมานะครับก็มาดูนะครับเลขคำนวณได้อะไรนะครับอ่าก็เข้าสามนะครับอันนี้เข้าสาม มันมาเข้าที่นี่นะครับมันมาเข้าที่นี่นะครับ โอเคนะครับสามมาเข้าที่นี่ถัดมานะครับก็กล่องนี้ครับ อ่าสองบวกสี่เป็นหกครับ หกบวกเจ็ดเป็นสามนะครับสามบวกห้าเป็นแปดตรงนี้ได้แปดนะครับ เอาใหม่นะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสามคือสิบสามนั่นแหละครับ อ่าสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดก็เอาแค่เฉพาะเลขเลขท้ายมาใช้เลขแปดนะครับอ่าแปดไปเทียบค่าครับเราใส่แปดก่อนนะครับ แปดเท่ากับนะครับ ค่าเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่ใช่ โทษนะครับอ่ะแปดเท่ากับแปดเก้าห้านะครับแปดเท่ากับแปดเก้าห้านะครับ แปดเท่ากับแปดเก้าห้านะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือ ศูนย์หกเก้านะครับเลขที่ออกคือศูนย์หกเก้านะครับ ศูนย์หกเก้า ก็เข้าที่เก้านะครับเข้าเก้า อ้าวผิดปากกาไม่เป็นไรครับผิดปากกา เป็นงวดที่สองนะครับ ดูมั่วๆหน่อยนะครับไม่เป็นไร อ่ะก็เข้าที่เก้านะครับโอเคถูกนะครับ อ่าถัดมานะครับก็ กล่องเดิมครับอ่า สี่บวกศูนย์นะครับได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับเก้าบวกเจ็ดได้หกนะครับเก้าบวกเจ็ดได้หกอ่าใส่หกไว้นะครับ อ่าวงไว้ใส่หกไว้นะครับ อ่า นะครับ อ่าหกนะครับ ก็ หกเท่ากับมีแล้วครับหกเจ็ดสามนะครับหกเจ็ด สามนะครับอ่าหกเจ็ดสามเลขที่ออกนะครับสองแปดหกนะครับ สองแปดหกอ่า เลขที่เข้าคือหกนะครับ วงไว้นะครับเอาเป็นงวดที่สามนะครับเป็นงวดที่สาม ถัดมาครับ เข้าที่หกนะครับก็ถูกนะครับถัดมานะครับก็เอา กล่องเดิมครับ โอเคนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับก็เป็นศูนย์นะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับสิบห้าก็เอาห้ามาใช้ สิบห้าเอาห้ามาใช้นะครับ เอาห้ามาใช้นะครับ ห้าเท่ากับนะครับ ห้า หก สองนะครับห้าหกสองนะครับเลขที่ออกนะครับก็คือ เจ็ดหนึ่งสองนะครับ เจ็ด หนึ่งสองนะครับเลขที่เข้านะครับก็คือเลขสองนะครับ งวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ นะครับอ่ะ เลขที่เข้าคือสองนะครับงวดที่สี่ ถัดมานะครับคิดเหมือนเดิมครับคิดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับหกบวกหก สิบสองนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับก็ยี่สิบ ยี่สิบก็เอาศูนย์มาใช้ครับเอาศูนย์มาใช้นะครับ ศูนย์นะครับเท่ากับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเลขที่ออกนะครับก็คือ หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ เลขที่เข้าก็คือ เจ็ดนะครับ เป็นงวดที่ห้านะครับเป็นงวดที่ห้า ต่อเลยครับเลขที่เข้าคือเจ็ดนะครับ อ่า ศูนย์บวกสี่เป็นสี่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้านะครับแปดบวกเจ็ดเป็นห้า แปดบวกเจ็ดเป็นห้าวงไว้ครับแปดบวกเจ็ดเป็นห้า ครับ ห้านะครับเป็นห้า หก สองนะครับ เลขที่ออกก็คือนะครับหก เจ็ด สองนะครับ อ่าก็เลขที่เข้านะครับ ก็คือเลข สองนะครับ อ่าเลขที่เข้าคือเลขสองนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ในเลขที่เข้าคือเลขสองนะครับ ถัดมานะครับ งวดถัดมาก็เนี่ยครับอ่าหกบวกสามเป็นเก้านะครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้ห้าเหมือนเดิมครับตัวเดิม ได้ห้าตัวเดิมนะครับอ่าได้ห้าตัวเดิมครับ ก็มีอยู่แล้วครับก็ใส่ห้านะครับ ห้าหกสองนะครับได้ห้าหกสองนะครับ ในห้าหกสองเองเลขที่ออกนะครับก็คือเลขนะครับหนึ่ง หนึ่งหกนะครับ เลขที่ออกคือเลขหนึ่งหนึ่งหกเลขที่เข้าคือเลขอะไรครับเลขหกครับ เลขที่เข้าคือเลขหกนะครับ เลขที่เข้าคือเลขหกนะครับ เลขที่เข้าคือเลขหกนะครับก็ ไล่ต่อเลยครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับสี่ สองอ่ะเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะครับสิบเอ็ดนะครับเจ็ด สี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สามนะครับ ได้สามอ่าวงไว้ครับสามนะครับ สามเท่ากับนะครับ สาม อ่า สี่ ศูนย์นะครับได้สาม สี่ ศูนย์ เลขที่ออกก็คือนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสี่ ห้า สามนะครับอ่าเลขที่เข้าก็คือสามนะครับ เลขที่เข้าคือสามนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองขีดกล่องนะครับเห็นเลขมีเลขแซมเลขอื่นเข้ามาด้วยนะครับเอาเป็นปากกาสีน้ำเงินแล้วกัน ก็ยังมีเลขอื่นติดมาอยู่นะครับ ก็ยังติดมาอยู่เลขหกเลขอะไรเนี่ยครับอ่า เป็นแนวทางครับ ดูใส่ไว้ให้เป็นแนวทางครับอ่า นะครับก็ยังมีเลขอื่นเรียงๆก็ติดติดมาอยู่นะครับก็ สองแปด ห้าศูนย์อ่าไม่มีแล้วนะครับหกเจ็ดสามเข้าหลักร้อยด้วยศูนย์เก้าห้าอ่าโอเคนะครับอันนี้คือหลักหน่วยนะครับ ขีดขีดให้เฉยๆครับไม่มีอะไรครับปั๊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 บไป อ่าโอเคนะครับถัดมานะครับมาดูงวดนี้นะครับเลขให้อะไรนะครับเลขให้อะไรมาดูกัน นะครับ อ่าก็คือชุดนี้แหละครับ อ่าเมื่อกี้เข้าสามนะครับอ่าลืมวงให้อ่า นะครับ ก็เลขที่ได้นะครับก็คือสองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับเป็นสิบนะครับ สิบบวกเก้านะครับ ก็คือเก้า เก้าบวกห้าได้สี่ครับงวดนี้ได้สี่อ่าวงไว้ครับสี่ นะครับ ปากกาต่างสีดีกว่าอ้าวสี่นะครับสี่เท่ากับนะครับสี่ ห้านะครับสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับอ่า สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งลองดูค่าเทียบเราที่ตรงกันไหม อ่า สี่เท่ากับสี่ห้าหนึ่งนะครับอ่าเท่ากับสี่ห้าหนึ่งเท่ากับอะไรไม่รู้นะครับ มันจะเดินต่อไหมนะครับอันนี้ หก เจ็ด แปดอันนี้ก็รอนะครับก็รอนะครับก็เลขที่ให้งวดนี้นะครับก็เป็นเลขสี่ห้าหนึ่งนะครับที่เลขที่ให้นะครับก็สำหรับใบคิดเล่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลนะครับเจ้าของสถิตินะครับท่านเจ้าของสถิติข้อมูลนะครับชุดนี้ไว้ด้วยนะครับไว้ที่หน้าที่นี้นะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับใบคิดเล่นเองก็ได้โพสต์ไว้ เป็นตัวอย่างการบ้านทดลองนะครับที่ห้องนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับใบคิดเล่นเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผมครับ